เกี่ยวกับอิทธิบาทสี่เนาะ
อ่าอิทธิบาท
คำว่าฉันทะคือเราพอใจรับสิ่งนั้นเป็นหน้าที่อะไรต่างๆนะวิริยะนี่ก็พอเข้าใจแล้วเรามันอ่ามันอ่าขยันอดทนภาคเพียรพยายามเนาะแต่มีข้อที่สามอ่ะคำว่าจิตตะจิตตะนี่
ขยันขยัน จิตตาคือมันพิจารณา
เออไม่มันอยู่ข้อที่สี่วิมังสาคือมันพิจารณาแต่จิตตะเอาจิตเอาจิตใจฝักใฝ่อ่ะ
นี่มันมาพิจารณาจิตตะมันจิตใจไม่ใช่จิตใจจิตใจเรามีเห็นความสำคัญเรามีอ่าเขาเรียกว่าใจเป็นหนึ่งเดียวเราทุ่มเท
อ่า เอาเอาเอาใจเอาใจใส่อย่างนี้ใช่ไหม
ใจใส่ใจรักใจใส่
อ๋อมีใจรักในสิ่งที่อ๋อ
ใจทุ่มเท ใจทุ่มเทภูมิใจในสิ่งที่ทำตรงนั้นเห็นประโยชน์ในทำตรงนั้น
ทุ่มเท อันนี้คำว่าจิตตะในในอิทธิบาทสี่ถูกไหมส่วนวิมังสาคือมันติตองพิจารณา
รักษาคือหมั่นพิจารณาถูกผิดแก้ไขไปเรื่อย
อืมอืมอืม
สี่ข้อ
อืมแต่อ่าถ้าถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งก็คือว่าไม่ไม่สำเร็จแน่นอนอืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ควร ถ้าตัวใดตัวหนึ่งก็เหมือนช่องโหว่
อืม
เขาต้องว่าสี่ต้องเป็นหนึ่ง
ครับแล้วมีอีกอันหนึ่งที่อากงบอกว่าอิทธิคือพลังความสำเร็จสามขอสามคออ่าสามต่อ
อิทธิอิทธิ อิทธิพอมึงทำแล้วจะเกิดอิทธิแล้ว
อ่า
มึงสี่รวมหนึ่งนี้ก็เกิดอิทธิแล้ว
อืม
ใช่ไหมอีมีพลังตัวหนึ่งที่ขึ้นมาแล้ว
อืม
พระอาทิตย์มีอิทธิไหม
มีฮะ
มีเราตากที่เราร้อนนะ
อืม
มีผลอิทธิคือผล
คืออ่าคือผลละอ๋อแรกๆเราต้องมีอิทธิบาทก่อนนะ
อีเห็นผลแล้ว อีเห็นผลแล้วเห็นผลแล้วอิทธิแล้วอีจะกระตุ้นให้เราทำมากขึ้น
อืม อืม
เขาเรียกอิทธิ ไม่เขาถึงเรียกว่าอิทธิบาทสี่ ผลแห่งผลแห่งพลังของสี่ตัวนี้